ลูกผสมครับ ตัวแม่ลูกผสม ตัวนี้ลูกปลาครับ สองกุก สองกุก มาให้ส้มครับ น้องครับ สวัสดีครับ นี่ซันคอนัว อั่งเปาครับ นี่สามกุกครับ สองไหลสามครับ ตัวนี้ครับ เฉลย เฉลยบุญรอด ไอ้บุญรอดก็ นี่ครับ ลงกรงเพาะแล้วครับ นี่สายมาเลครับ มาเลแท้ครับ มาเลคือว่าเขานำเข้าจากมาเลแล้วก็มาเพาะเมืองไทยครับ นี่ตัวนี้ โหดเป็นโหดครับแม่นี่ เอาใส่นก ตีนก ต่อเลยครับ ก็คือว่าได้ไข่แล้วครับ เอามาให้เขาแขกครับ ถ้าอยากได้ลูกเขาแขกก็มาเอาเลยครับเนี่ย ออกดูเป็นดู อาทิตย์เอาข้าวเดียวไข่ เนี่ยครับ ลูกนกเขาแขกครับ มีแม่มัน เบิ่งไข่ครับ นี่ครับ ไข่เจ้าบุญรอดครับ เอาใส่มื้อคืนนี่ครับ รอลุ้นครับ ติดตามครับ ฝากติดตามไว้ด้วยครับเด้อพี่น้อง เนี่ย บุญรอด เอา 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 เร็ว เอา เอา